สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับการ์ด Pokemon Trading Card Game นะครับในชุดเสริมความแข็งแกร่งนะครับ อีวุยฮีโร่นะครับเป็นชุดนะครับโปเกมอนนะครับ อีวุยนะครับมาในครบๆเลยนะครับในกล่องนี้นะครับน่าสะสมมากนะครับดู มาครบๆแบบนี้นะครับ มาดู อีวุยนะครับ กล่องก็สวยงามครับมี อีวุย 1 2 3 4 5 6 7 8ครับมี8ตัวนะครับมี8ตัวครบๆเลย แล้วนอกจากนี้ไม่ใช่มีแค่8ตัวมันยังมี EV ร่างปกติด้วยนะครับแต่เป็นการ์ด common นะครับปกติเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าในกล่องนี้ครับมี EV และร่างพัฒนาถึง9ตัวเลยนะครับในกล่องเดียวนะครับ ก็ถือเป็นกล่องที่แบบโอ้โห น่าสะสมมากนะครับถึงผมถึงขนาดเอาเป็ดมานะครับเพราะว่าหายากนะครับผมกุมหัวเลยนะเหมือนเป็ดเพราะว่าอะไร ผมไปหาซื้อนะครับนะในวันที่เปิดขายใหม่ๆนะครับหายากมากนะครับ ไปหาที่ตามอะไร ร้านการ์ดนะครับแถวบ้านนะครับก็ พวกตามร้านหนังสือเนาะ อยู่มหาชัยไกล ก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วไม่ได้รีบไปนะครับ ก็อ่อนแอมากนะครับก็แต่ว่าผมก็ pre-order เอาไว้แล้วนะครับก็ได้มานะครับในกล่องนี้นะมาให้รีวิว ดูนะครับก็โอ้โหกว่าจะได้นะครับก็ดูตัวกล่องนะครับ ไม่กล้าเปิดเลยเพราะว่าอะไร หายาก นะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับจัดโปรอยู่นะครับในช่องทางออนไลน์นะเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ลองไปหาค้นหาซื้อกันได้นะครับก็อันนี้อยู่ในชุด Sword and Shield นะครับในนี้จะมีโปเกมอนที่เกี่ยวกับจู่โจมครั้งเดียวแล้วก็จู่โจมต่อเนื่องนะครับ อีวุยนะครับอีวุยฮีโร่นะครับแต่ผมเป็นอีวุยเกเรนะครับหายาก เกเรไปหมดนะครับอันนี้ ใน1กล่องนะครับมี30แพ็คนะครับมีโปเกมอนที่คุ้นเคยนะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็1แพ็คมีการ์ดสุ่ม5ใบชุดนี้เป็นชุดเสริมเพราะฉะนั้น โปเกมอนที่เสริมเนี่ยจะเป็นเสริมใน deck ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เอาไว้ไปเสริมได้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของผู้จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็รายละเอียดของพวกเรานะที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้ อันนี้เพื่อไม่ผิดกฎหมายพวกนี้ของประเทศไทย ต้องเขียนเอาไว้นะครับประมาณนั้น อันนี้ครับโปเกมอนที่เราคุ้นเคยนะครับประมาณนี้ โอเคเราแกะเลยนะครับ แกะเลยรีวิวดูนะครับ ว่าจะได้อะไรคือแกะเนี่ย มูลค่าลดลงทันที เพราะว่ามูลค่าเต็มมันแพงกว่า <laughs> มันแพงกว่ากล่องไปแล้วนิดนึงแล้วนะครับ คือในราคากล่องมันเริ่มสตาร์ทมันประมาณ 1,470 บาทแต่ว่าถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้แกะซีลอะ ราคามันสูงกว่า 1,470 ไปแล้วนิดนึงอะ แต่พอแกะซีลปุ๊บราคาลดลงไปแล้ว และด้วยการแกะแบบ บ้าพลัง ยิ่งลดไปอีกครับกล้องฉีก <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ครับนะครับซองมาแล้วนะครับ30ซองนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ มา โกดักเป็นกำลังใจให้ที นี่ครับบิริดามะนะครับ ก็จะมี common 3นะครับ แล้วก็ uncom นะครับไคลอสนะ uncom 2นะครับ นี่ส่วนใหญ่ common เนี่ย1กล่องก็ให้ครบๆอยู่แล้วนะ ส่วน uncom เนี่ยก็จะมีปะเท่าที่ผมรีวิวเคยรีวิวมาเนี่ย uncom เนี่ยก็จะมี ประมาณ2ใบ1ใบ แล้วแต่ ดวงของเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้เป็น rare ก็คือจะมีฟอยล์แป๊บๆนะครับ rare ประมาณนี้ นี่ก็ แต่คือการันตีนะครับ uncommon ก็เป็นการ์ดที่โอเคดีอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้ว นี่ครับ rare มีไรชูด้วยไรจูนี่ก็เป็นโปเกมอนน่าสะสมนะครับ น่าสะสม เรียกเพื่อนเลยเรียกเพื่อน อันนี้ อีบุยที่ผม อยากได้ก็คือบูสเตอร์นะครับ และอีบุยที่เก่งก็คือแบ็กกี้ นะ ในสายตาผมนะ อาจจะแบบเพื่อนๆอาจจะมีแบบคิดเห็นแย้งๆกันได้นะเพราะว่าโปเกมอนไม่มีถูกไม่มีผิด นะครับ มานะครับ น่ารักกับเก่งไม่เหมือนกัน มาแล้วครับขอบ เมื่อกี้ดูขอบเห็นอยู่นะครับแล้วก็เป็น ครับนิมเฟียอันนี้เก่งเหมือนกันนะครับ เก่งเหมือนกันนะครับ เก่งเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามีความสามารถนั่นเอง เฮ้ยนิมเฟีย เฮ้ยนิมเฟียมีความสามารถด้วยครับ เดี๋ยวต้องไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติม แต่ว่าเป็นการ์ดไทยนะครับ ก็สามารถจะดูได้ใน เว็บ Official นะครับ ที่ แนะนำ combo นะครับนิมเฟียเล่นอย่างไร เอาไปเสริมกับตัวไหน ให้แข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าดูดิใช้ Energy ใสๆด้วย แข็งแกร่งน่าดูนะครับ มาแล้วขอบมาแล้วครับ มาแล้ว อุ๊ย โอ้รีเฟีย เอโอรีเฟีย VMAX นะครับอ๋อ น้องย่านะครับ รีเฟีย นะครับ มาครับรีเฟีย มาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้น้องย่า อย่างโหด ว่าจะรีเฟีย VMAX มาแล้วอุ้ยอ้าว เบรกกี้นะครับเบกกี้มาแล้วนะครับมาแล้ว เบกกี้รีเฟีย เบกกี้ออก VMAX หน่อยนะ ออก VMAX หน่อยนะ <laughs> ออก VMAX เถอะ นี่ครับ Solo Arcs อันนี้เป็นแรนะครับที่ ในสายตาผมนะก็ น่าเอาไว้ใช้งานนะครับน่าติดไว้เก็บไว้ เผื่อได้ใช้นะครับเผื่อได้ใช้อารมณ์แบบแปลงร่างอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ใช้คอมโบอะไรนะครับโรตอมอ๋อมีโรตอมด้วย นะครับ ครับ แบบมีติดไว้หน่อย สักสองใบอะสองใบ นี่ครับวาตาชิรากะนะครับก็ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเลือกพลังงานพื้นฐานนะครับโอ้ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่เลือด80 search ได้แล้วเนี่ย search ได้อยู่นะ คือถ้า search ได้ก็ search ได้จากเลเวลบอลก็ดีเหมือนกันเพราะว่า มันก็เพิ่มช่องทางแหละ นะครับเพิ่มช่องทางนะครับในการ search อันนี้ก็ search ได้แล้วก็ search พลังงานพื้นฐานด้วย ไม่สกรูพลังงานบาง deck เดี๋ยวนี้ใช้พลังงานใส่น้อยน้อยจริง บางทีบางครั้งผมไปดู decklist ระดับสูงๆนะอุ๊ยมาแล้ว booster มาแล้วนะครับตัวที่ ติดใจนะครับติดอยู่ในใจ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ มาแล้วครับ ลมหายใจแผ่วไหมและแท่งเสาร้อนระอุ มาแล้วบูสเตอร์ และ เอนเต้นะครับ แล้วก็ปิริดามะนะครับระเบิด เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่บิริดามะมารุไม อุ้ยโหถึงกับหลุดมือ ปึ๊บ โรตอมอาการูรานะครับเหรียญตาหิมะใบไม้ และ ฟาร์เจสนะครับ ดี สองและ เหรียญตาริบบอนนะครับ เอาแล้วครับ1 2และ อ้าวไรจูเฮ้ยซ้ำไรจูซ้ำ ไรจูซ้ำนะครับน่าจะซ้ำนะไม่เห็น เหลืองๆซ้ำ ครับ นะครับไฟเต้นะครับ ได้ความรวดเร็ว เฮ้ย VMAX โอ้มาแล้วแบ็กกี้ VMAX โอ้โห มาแล้ว ครบแล้วครบแล้วนะครับ มาแล้วครับแบ็กกี้มากับ ลิเฟียนะครับแล้วก็นี่ขาด ตัวปกติ1ใบ1ใบเท่านั้นและก็ SR โห ลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้นเลย อันคอมมาแล้ว ขาดตัวปกติ แบ็กกี้มาแล้ว1คู่1คู่ก็พอแล้วครับ แล้วก็ booster ด้วยโอ้โหฟินแล้ว นี่เลยพูดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ <laughs> เทิร์ฟสเตเดียม ทองออกครับ แต่ <laughs> เป็นทองมา ใช่ไหมทองแหละ อุ้ยทองเป็นเทิร์ฟสเตเดียม โอ้โหโอ้ โอ้มา เดี๋ยว ต้องใส่ซองเลย เทิร์ฟสเตเดียมนะครับ นี่ การ์ดทองเทิร์ฟสเตเดียมนะครับ เลือก การ์ดโปเกมอนพืชที่เป็นวิวัฒนาการนะครับนี่ โอ้สำหรับสายเขียว โอ้โห มาจริงๆครับเทิร์ฟสเตเดียม อันน่ะ UR ออกแล้วครับ UR ก็คือระดับสูงสุดของวันนี้ ก็คือ เทิร์ฟสเตเดียมนั่นเอง อุ้ย นี่ครับกราเซีย กราเซียนะครับ มาแล้วกราเซีย น้องน้ำแข็งนะครับ แต่เราไม่ได้ลิเฟียนะครับ ลิเฟียเราไม่ได้นะครับลิเฟีย ออกมาครบแล้วนะครับครบแล้วจริงๆลิเฟียไม่ได้ อุ้ยอ้าว เฮ้ย อ้าวได้ลีเฟียเพิ่มเสียอย่างนั้น อุ้ยเพิ่มไปโดยธรรมดา ธรรมชาติเหมือน แถม เฮ้ยแถม ใช่ไหมเนี่ย แถม เหรอ เดี๋ยวนะ แถมเหรอ ปกติ VMAX 2นี่ เทิร์ฟ1แล้วก็ V4 เนี่ย1เดี๋ยวนะ1 2 3นี่เห็นป่ะ V4 แล้วเป็น V ใบที่5นี่เป็น V ใบที่5นี่ครับเป็น V ใบที่5นี่ V มี5ใบแหละ จริงๆผมจำได้น่าจะเป็น V4 นี่เป็น V 5ใบ ได้ V 5ใบ แต่ก็นี่ V Max 5เนี่ย V Max รีเฟียแบ็กกี้อ้าวซะอย่างนั้นไปแล้ว นี่ครับ VMAX เป็น2นะครับแล้วก็ เทิร์ฟสเตเดียมไปเลย อ๋อประมาณนี้ ก็ เพิ่ม rate นะครับเพิ่ม rate buff เพิ่มนะครับเพราะว่าได้ การ์ดทองแล้วก็บัฟไปอีกนะครับ ในการ์ดทองที่เป็น Turf Stadium นะครับสำหรับ ยิมพืชนะครับยิมพืชเหมาะกับน้องรีเฟีย VMAX นะรีเฟีย VMAX เข้าไปเลยนะครับมีได้คู่ด้วยนะครับได้คู่ทำไปเล่นไปได้คู่แบ็กกี้ได้คู่รีเฟีย แล้วก็ได้ Stadium นะครับแล้วก็นิมเฟีย booster กาเซียนี่อย่างผม ถูกใจอยู่แล้วนะครับได้ booster นะครับ ประมาณนี้ ก็ส่วนตัวนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ใบครับได้ rare 7ใบ แต่ได้ซ้ำไลจู นะครับมาได้ครับไลจูก็ดีนะ เพราะว่าได้ไลจูนี่แหละ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับอ๋อ ก็ common uncom ก็โอเค โดยประมาณก็ เอาไว้ใช้เล่นนะครับ ส่วนตัวก็ได้ดีมบอลเนี่ยได้2ใบนะเนี่ยมาได้2ใบ พอดีคือเปิด2กล่องประมาณพอดีใช้แหละครับประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปจนจบนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับในการหาการ์ดชุดนี้นะครับชุดนี้อาจจะหายากหน่อยไม่ใช่ว่า เพื่อนๆอย่างเดียวผมด้วยผมก็หายากด้วยเพราะว่าผมอาจจะไปต้องไปหาซื้อถ้าเกิดอยากจะจัด deck อีบุยในการเสริมชุด deck ของผมก็ต้องไปซื้อ การ์ดเพิ่มนะครับเล็กๆน้อยๆเติมเองนะครับอย่างที่เห็นนะครับมีไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับก็ยังไงขอให้เพื่อนโชคดีนะครับในการหาชุดการ์ดและขอให้เล่นโปเกมอนการ์ดให้สนุกนะครับขอบคุณมากนะครับ